ครับผมมื้อนี้เราก็มาเบิ่งสวนฝรั่งนะครับผม เดี๋ยวสิมาพามาเบิ่งเนาะว่าวิธีเฮ็ดระบบน้ำเพิ่นเฮ็ดแบบใด วิธีการปลูกการห่อเพิ่นสิห่อแบบใดนะครับผม จั่งใดก็ไปเบิ่งกันเลยครับ ตรงนี้ก็สิมีเนื้อที่อยู่สามไร่เนาะครับผมเพิ่นเก็บไปเมื่อกี้อู้ได้เต็มรถกระบะเลยเนาะนี่ครับผมสิเป็นต้นนะครับผมเพิ่นก็สิวางระบบน้ำแบบสปริงเกอร์นะครับผมต่ำๆเนาะนี่นี่นะครับผมมันก็สิเป็นระยะห่างนะครับประมาณประมาณสองเมตรได้ครับผมระยะห่างระหว่างต้นนะครับผมสองเมตรสองเมตรแล้วก็ร่องกลางก็สิประมาณ ประมาณจักเอ่อสี่เมตรนะครับผมมีร่องน้ำยกขึ้นเป็นคู่นะครับผมเนาะเนื้อที่ตรงนี้ประมาณสามไร่ครับผมเนาะ
ฝรั่งนะครับ
นี่ครับผมเนาะเวลาห่อเขาจะสิก็ก็สิใส่กระดาษหนังสือพิมพ์แบบนี้นะครับผมห่อห่อตั้งแต่มันน้อยๆเลยครับนี่ลูกประมาณอ่า
ผมว่าบ่ต่ำกว่าเกือบร้อย
หัวนิ้วแม่มือนะครับผมนะครับผมนี่นะครับผมเนาะนี่เป็นต้นต้นฝรั่งเนาะนี่
ลืมบอกทุกท่านเลยนะครับผม สวนฝรั่งที่อยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า เป็นฝรั่งพันธุ์กิมจูนะครับผมเนาะ สวนนี้ก็ตั้งอยู่ที่ อ่า บ้านอับช้างนะครับผม ตำบลกุดดินจี อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม ท่าน search Google Map เข้ามาได้เลยนะครับผมเนาะ ถือว่า อ่าทำดีมากครับผมเนี่ยนะครับผม การห่อนะครับผมก็ต้องก็ใช้เอ่ออัดหนังสือพิมพ์นะครับผมห่ออย่างดีนะครับผม อันดับแรกเขาจะห่อห่อห่อด้วยเอ่อถุงพลาสติกก่อนนะครับผม เสร็จแล้วก็ตามด้วยกระดาษทิชชู่ แล้วก็ใช้เอ่อ staple นะครับผม เย็บให้เรียบร้อยนะครับผมทำให้แมลงเข้าไม่ได้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีอ่า ทำ ทำราวนะครับผม กันไม่ให้ต้น ฝรั่งนั้นล้มนะครับผมเป็นราวแล้วก็ ขึงลวดนะครับผมแต่ละต้นแต่ละต้นนะครับผมเพื่อให้เป็นที่พิงของ ต้นฝรั่งนะครับผม นี่นะครับผมเป็นเสาเหล็กอย่างดีเลยครับผมแล้วก็ขึงลวด ลวดลวดเส้นใหญ่นะครับผมลวดเส้นใหญ่ อย่างหนาเลยนะครับผม เนี่ยครับผมตรงนี้ก็จะเป็น อ่าขึงลวดนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นทางน้ำเข้านะครับ เนี่ยนะครับผมก็จะเป็น ประมาณนี้ครับผม นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ พามาดูต้นฝรั่งนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ